สวัสดีครับ ไม่ได้พบกันนานเลยนะครับผมกับช่องสีดอบุญรอดครับผม อยู่ในช่วงตกมันนะครับ ตอนนี้หายแล้วครับผมนี่ นี่ครับ เผยโฉมหน้าสีดอบุญรอดครับ หายจากการตกมันครับผม ครับเรามีตกมันสามเดือนครับ พักฟื้นด้วยก็สามเดือนกว่า นี่ครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับผมคิดถึงกันไหม สีดอบุญรอดครับผมนี่ นี่ก็เอาไปทัวร์แขกได้สองวันแล้วครับ วันเสาร์กับวันอาทิตย์ ต่อครับรอด ครับไปดิ ครับ ครับดีครับ ครับ ครับดีครับ กลับมาแล้วนะครับผม จากการตกมัน นี่ก็กลับมาอยู่ที่เดิมครับบนเนินเหมือนเดิมครับ มีแม่น้ำเหมือนเดิมครับแม่แม่ เอฟ ซี แม่แม่ เอฟ ซี คิดถึงแวะเวียนเข้ามาขี่ได้ครับผม บุญรอดไปทำงานทุกวันนะครับ ครับตกมันรอบนี้ไม่ผอมเท่าไหร่ครับ ยังมีน้ำมีนวลอยู่ ช่วงตกมันเราก็เข้าไปไม่ได้เลยครับ เข้าใกล้ไม่ได้เลย ปล่อยให้เขาตกให้สุดเลยครับ คนหลังตกมันมาก็จำได้เหมือนเดิมครับ เรามาอยู่ที่เดิมครับเนี่ยจะมีช้างอีกเชือกหนึ่งครับเราผูกไว้ โอสูบายบายดิ โอนบายบาย บายบาย บายบาย สูงดิ บาย บายบายดิดิ ครับกินหญ้าอยู่ครับ ตรงมันก็สูงกว่าเดิมนะผมว่าสูงขึ้นกว่าเดิม แม่แม่ เอฟ ซี แวะเวียนเข้ามาหาได้ครับ ที่วังช้างอยุธยาแลพะเนียดครับ อยู่ ตรงข้ามศาลหลักเมืองครับผม พิมพ์มาเลยครับวังช้างอยุธยาแลพะเนียด แวะเวียนมาหาได้ครับมาขี่ได้ บุญรอดพร้อมให้บริการแล้วครับ บนสูงบ๊ายบายดิ บ๊ายบาย บ๊ายบายคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับผมฝากติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ